จับม่วนเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับมื้อนี้ได้ตำซั่วทะเลเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับโอ้ยตำซั่วทะเลแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ตำใส่ มีปลาหมึกพี่น้องมีกุ้งครับ นี่ครับตำซั่วใส่ปลาหมึกกับใส่กุ้งพี่น้องเอ้ยน้ำปลาแดกหอมๆคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ครับ อืมของขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งตำซั่วตำหยังนี่ครับ ของมักของแซ่บคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้าผักกับผักแกล้มก็มา กับผักกาดคือเก่าพี่น้องผักกาดหยองคือเก่าล่ะครับ ผักแกล้ม ง่ายๆครับพี่น้องมื้อนี้เอาคือเก่าแล้วครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องเก่าเด้อพี่น้องเด้อมาเว้าหลายใหญ่หามพี่น้องเด้อน้ำลายแตกแล้วครับ อืม โอ้ยปลาหมึกลวกใส่พี่น้อง อืมแซ่บคือเก่าครับ กับผักแกล้มอย่างเงี้ย ใส่มือม่วนเลยพี่น้องเอ้ย อืม ง่ายๆพี่น้องมื้อนี้ เส้นเหนียวๆพี่น้อง ตำซั่วตำใส่กันไปเลยเด้อพี่น้อง อืม ตำซั่วทะเลนั่นล่ะ อืม สุดยอดพี่น้องเอ้ย สดน้ำคือเก่าล่ะครับ ตำปลาแดกคือเก่าพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยนี่ครับ รสชาติกำลังดีพี่น้อง อืม สุดยอดคือเก่าครับ สดน้ำมือพี่น้อง วันนี้ฝนบ่ตกเลยพี่น้องเด้อเมื่อวานตกแฮงๆครับฝน มื้อนี้ก็ตั้งเข้ามาคือพี่น้อง ตั้งเข้ามาคราวหนึ่งก็หายครับมืดมาคราวเดียวพี่น้องฝนบ่ตกครับ อืม กินยามใดก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง ว่าเพิ่นว่าตำนี่ครับ อืม นี่ใส่น้ำหน่อยพอพี่น้อง น้ำบ่มีสดเลยครับ อืม อืม สุดยอดครับ กุ้งลวกตัวใหญ่ๆพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บพ่อพี่น้องเอ้ย อืม กุ้งนี่บ่ต้องลวกให้มันสุกแรงเด้อพี่น้องเด้อ ลวกคราวเดียวก็พอครับมันสิได้รสชาติหวานของกุ้งพี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับ ไอ้ตำทะเลพี่น้องเอ้ย ตำซั่วทะเลครับใส่ปลาหมึก ใส่กุ้งพี่น้องเฮ็ดกินง่ายๆคือเก่าแหล้วครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเก่าเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเพื่อความบันเทิงคือเก่าครับบ่ต้องคิดหยังหลายครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ